ไปจัดแสดงในงาน ศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะด้วยนะคะให้เราได้ชมที่เวทีแห่งนี้ด้วยนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ตามมาด้วยนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลชัยวารีค่ะวันนี้สวยหล่อทุกท่านเลยนะคะ
โอเคครับ วันเลยครับถูกต้อง
เดี๋ยวเวทีแห่งนี้ก็จะเป็นเวทีของ แม่ๆของเราแล้วนะคะ
ปาดผู้ถือไป มอนนี่แม่จะใส่
ค่ะ เดี๋ยวมีลำวงให้นะคะทราบว่ามีลำวงชุดการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ
ไม่ต้องถอดนะให้ห้าร้อย เดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวโตกันวาวี่ต้องอยู่ เออประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์หน่อย
วันนี้ ค่ะวันนี้เราเน้นนะคะเน้นการแต่งกายด้วยวัฒนธรรมไทยอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะผ้าไหมผ้าพื้นถิ่นผ้าเมืองนะคะผ้าพื้นเมืองสามารถสวมใส่ได้นะคะแต่เน้นเป็น ผ้า แต่งผ้าไทยนะคะแต่งผ้าไทย
ผ้าไทยสมัยบ่งบอกว่าเป็นงานลอยกระทงเป็นงานมงคลนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับเพราะว่าเราแต่งแต่งอย่างนี้นะครับเป็นผ้าสบายเบียงผ้าถุงสะแพรใบอะไรก็ได้นะครับบ่งบอกเป็นเป็นสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่ง
ค่ะ เมื่อเมื่อก่อนถ้าเป็น สุภาพบุรุษนะคะท่านก็จะมีผ้า เขาเรียกว่านุ่งสลงเนาะ
เออสโล
โอ้ย <laughs> พิธีกรชายข่อยกับบ่คือซอยข่อยข่อยขึ้นบ่ออกว่าตะกี้เพิ่นสินุ่งเป็นสลงเนาะค่ะเนาะ
สโล
เออนุ่งสลงผู้หญิงกับนุ่งผ้าถุงนะคะ วันนี้นะคะธีมเป็นผ้าไทยนะคะผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผ้าผ้าฝ้ายสวยๆเราตัดไว้ถือโอกาสนี้นะคะแต่งตัวสวยๆงามๆมาร่วมลอยกระทงกันนะคะกับงานประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลชัยวารีร่วมส่วนราชการและชุมชนของเราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่พอ
ครับ
ค่ำๆนะคะบรรยากาศแสงสีเสียงนะคะท่านจะได้เห็นความสวยงามของบริเวณเกาะกลางบึงแห่งนี้ของเราค่ะ
พิธี ครับ เราจะเล่นแสงสีให้ท่านได้ดูชมกันนะครับในช่วงนี้ยังไม่มืดครับเพราะยังไงแล้วเรารวมพลกันเพราะว่าให้ให้มาการให้ให้การเตรียมความพร้อมในการที่จะทำพิธีเปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะก็
อย่างไรอ่า
ค่ะขอต้อนรับนะคะขบวนโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์นะคะเห็น คณะคุณครูโดยเฉพาะการนำของท่านผู้อำนวยการดวงจันทร์ดวงสุวรรณนะคะวันนี้ สวยงามมากนะคะคุณครูสวยหล่อนะคะมาในชุดสีชมพูแล้วก็ท่านก็นำลูกๆนะคะมาแสดงบนเวทีแห่งนี้ให้ให้เราได้ชมด้วยค่ะ
ครับก็ยังไม่ยังไม่มีใครปรบมือให้นะครับก็ปรบมือให้ตัวเองกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่กันนะครับข้างล่างบน
ค่ะ ช่วงช่วงที่รอขบวนนะคะท่านก็สามารถที่จะเก็บภาพบนเวทีนี้ได้นะคะเพราะว่าภาพต่างๆนั้นเราก็จะพยายามฉายให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูตลอดทั้งงานนะคะพยายามที่จะเก็บภาพต่างๆนะคะบรรยากาศช่วงนี้นะคะก็อาจจะมาในช่วงดึกๆหน่อยนะคะเวทีนี้เราก็จะอยู่กับท่านถึงห้า
กลางเวที
ห้าทุ่มหกทุ่ม
ตีสองครับผมตีสองผมจะเก็บความละเอียดเรียบร้อย
นะคะ ค่ะ
<laughs> ประมาณตีสอง
ค่ะ
การการถ่ายภาพหรือการบันทึกภาพนะครับเราก็จะโมเมนต์ไปปีหน้าไง โมเมนต์ไปว่าเออภาพนี้เป็นอย่างนี้ปีหน้าจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับขาดตกบกพร่องอะไรเราก็จะนำข้อมูลนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
ประยุกต์ปรับใช้ในใน
ค่ะ ค่ะไปขบวนที่ขบวนแรกขบวนที่หนึ่งของเรานะคะที่บอกไปว่าเป็นขบวนของเขตหนึ่งก็จะมีสี่ชุมชนนะคะวันนี้ท่านจัดขบวนกระทงสวยงามด้วยแล้วก็มีขบวนนางรำนะคะ ขบวนนางรำของ
แต่ละชุมชน
เขต ท่านดรดวงจันทร์ดวงสุวรรณค่ะ
ดวงจันทร์ดวงสุวรรณนะครับที่ให้น้องๆลูกๆมาร่วมสนุกในวันงานที่สำคัญของเทศบาลตำบลไชยวารีนะครับเป็นร้อยเรียงในการทำสืบสานประเพณีให้พวกเรานั้นให้ให้รุ่นน้องๆเนี่ยนะครับได้สืบสานต่อกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์แล้วนะคะเราก็มีโรงเรียนนำเรียนในช่วงนี้นะคะอีกสักครู่ค่ะได้รับการประสานจากท่านนายอำเภอโพชัยนะคะท่านนิทัศน์เทศสวัสดิ์แล้วท่านจะเดินทางมาในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ให้ท่านเก็บภาพบรรยากาศได้นะคะพออีกสักครู่พิธีกรนั้นก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะคะมาเข้าแถวประจำ
ท่านพิทักษ์เทศสวัสดิ์ นายอำเภอโพชัยที่เคารพ กระผมนายวิชิตนศิลป์นายกเทศมนตรี ตำบลชัยวารีในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน และพี่น้องชาวเทศบาลตำบลชัยวารี ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี งานลอยกระทง ของเทศบาลตำบลชัยวารีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ กระผมต้องขอกราบเรียนความเป็นมาของงานประเพณีวันลอยกระทงพอสังเขปดังนี้ ประเพณีลอยกระทงซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของพี่น้องชาวไทย มีการจัดขึ้น เพื่อแสดงถึงความเคารพ บูชาพระแม่คงคาแม่น้ำลำคลองที่เราได้นำมาใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคและดำรงชีวิตประจำวันตลอดมา ซึ่งการแสดงออกถึงการเคารพและบูชาพระแม่คงคาแม่น้ำลำคลอง จะทำให้ได้ ด้วยหลายวิธีเช่นการจุด ประทีปโคมไฟการปล่อยโคมไฟการลอยกระทงเป็นต้น มีการนำดอกไม้ธูปเทียนประกอบอยู่ในกระทงเพื่อพร้อมกับคำอธิษฐานสิ่งที่ดีงามให้เกิดกับชีวิตของตนเองและครอบครัว ในการนี้
เขาได้เล็งเห็นว่าประเพณีสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยมันเป็น เจตนาของชุมชนชาวบ้านเรา นะครับที่เราจะ ให้ความเคารพนะครับสิ่งที่เป็นธรรมชาติประทานมาให้เรานะครับ และเพราะว่าเราเป็นเมืองเกษตรกรรม เราต้องอาศัยแหล่งน้ำในการทำมาหากินนะครับ ในการสมัยก่อนก็ ในการเดินทางค้าขายไปมาระหว่างกันนะครับในแม่นั้นแม่น้ำแม่น้ำลำคลองถือว่าเป็น สิ่งสำคัญคู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับซึ่ง เทศบาลเองก็เล็งเห็นถึง ประเพณีนี้นะครับเราก็มีการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามเอาให้ลูกหลานเราถ้าเราไม่ทำ สืบกันต่อไปรับรองว่าประเพณีดีๆก็ จะเลือนหายไปจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เราก็ได้เห็นเห็นถึงว่า ความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างชุมชน ทั้ง ต่างๆที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับมีความร่วมไม้ร่วมมือกันดีมีการสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามนะครับให้ความร่วมมือกับทางเทศบาล ดำเนินการเป็นอย่างดีนะครับต้องขอขอบคุณ หน่วยงานต่างๆที่ให้ได้ให้ความร่วมมือกับเทศบาลนะครับแล้วก็ในกิจกรรมดีๆต่างๆเช่นนี้นะครับซึ่ง ก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จตามที่คณะผู้จัด นะครับได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้นะครับแล้วก็ขอให้การ ลอยกระทงในวันนี้เป็นด้วยความเรียบร้อยนะครับอย่าให้มี เหตุการณ์ ระทึกขวัญนี่เลยนะครับข่าวมันลงบ่อยเกินนะครับ ช่วงนี้ข่าวเด็กวัยรุ่นตีกันมันตีเยอะเหลือเกินนะครับก็ขอให้เราอนุรักษ์บัดนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงของเทศบาลชัยบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
เป็นธรรมดานะคะ
มันคือบทจวดจ้ะ
ของสวยๆงามๆเป็นธรรมดาค่ะ
โอ้
นี
ปกติจุดไม่ได้นะครับนี่ไม่ได้ขออนุญาตเลยครับ
่ ก่อนที่จะเป็นพิธีนะคะพิธีขอแล้วก็คุณทำประโยชน์ทำคุณประโยชน์
เดี๋ยวก็จุดก็ได้ เนาะ ไม่
ให้การค่ะข้าราชการบำนาญนะคะ ค่ะท่าน
เอาเพลงมาท่านขึ้นโอ้ยคู่กับขออภัย <laughs> คู่กับสั้น เอ้าพร้อมแล้วเปิดเพลงให้แม่แน่ลูก บ่แมนบ่แมนอันนี้เพลงนี้ <laughs> อย่าจะฟ้าวเอาเพลงเอาเพลงอีกอันหนึ่ง ไหวสองเทียแล้วเออบ่เป็นหยังดอกครับไหวมันครบสามนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ยิ้มท่าซะก่อน
ไหวหันขึ้นไปตั้งวง ไป
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเขาพลานแหลกล นวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยา แต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าของไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเขาพลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต ยอมอุทิศคราชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลังพาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคงเป็นไทยไม่ใช่ชาติเป็นเฉลย ไทย ไม่เคยถอยลนชนชาติศัตรู บางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพตนมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติตาย เพียงเลือดหยาดสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรู แม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้แลนถิ่นไทยงาม
บาดบ่มีหมองทิมเลยตัวนี้ ผู้ใดอยาก โมทนา เป็นปัจจัยกันนิมนต์เด้อครับเด้อ โจกออกมาเลย
ศึก
บางระจัน
จำให้มันพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต ยอมอุทิศพระชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลังทาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคงเป็นไทย มิใช่ชาติเป็นเฉลย ไทยไม่เคยถอยร่นทนชาติศัตรู บางระจัน แม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพตนมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติตายเพียงเลือดหยาดสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรู แม้นใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้และถิ่นไทยงาม
ผู้นี้บอก
ฉันเป็นลูกชาวนาอยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนตื่นแต่เช้าแดดอ่อนฉันหาบคอนคันไทยสู่ทุ่ง
บ่มีหมองติมเลย
ไม้จะ
เพลงนี้ยังมากก็ได้เหมือนตัวเดียว
บำรุงเศรษฐกิจ
ของไทย
แดดกล้าลมแรงสายฝนกระหน่ำลงไป ชาวนาภูมิใจ ข้าวไทยดีเด่น เหนื่อยยากลำเค็ญใครจะเห็นใจเรา โอ ละเฮ โอละเฮ ข้าวไทย ช่วยไทยเป็นเอกราชต่างชาติมองเห็นความดีเราชาวนา หน้าแล้งรื่นเริงเต็มที่ ความสุขนั้นมี ตามประสาคนดอย
บ่ต้องบ่ต้องอายนะครับจกเงินออกมาเลยครับบ่ต้องอายครับ บ่ต้องมีซ่องก็ได้ครับให้ทั้งหน้าก็ได้ <laughs> เขาว่าท่านแล้วได้เนี่ย พร้อมใจกันมาเลยเขาว่าท่านแล้วเลยข้าตากฟอนอยู่
ฉันเป็นลูกชาวนา อยุธยาบ้านเกิดเมืองนอน ตื่นแต่เช้าแดดอ่อนฉันหาบคอนคันไถสู่ทุ่ง ไม้จะพดุง บำรุงเศรษฐกิจของไทย แดดกล้าลมแรงสายฝนกระหน่ำรุนไป ชาวนาภูมิใจข้าวไทยดีเด่น เหนื่อยยากลำเค็ญใครจะเห็นใจเรา โอ ละเฮโอละเฮ ข้าวไทย ช่วยไทยเป็นเอกราชต่างชาติมองเห็นความดีเราชาวนา หน้าแล้งรื่นเริงเต็มที่ ความสุขนั้นมีตามประสาคนดอย
ทุจ้าเออเอาไหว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 ลงไปทั้งล่างนะครับ เออตบมือแห้งๆครับมูอยู่ทั้งล่างกันได้ให้กำลังใจครับผมเออขอบคุณมากนะครับสำหรับ เสียงปรบมือที่มีให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุแล้วก็ มีผู้ให้การสนับสนุนรายการนี้มาหนึ่งหนึ่งท่านนะครับ